ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำรายสัปดาห์ วันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 21 นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟอาจารย์ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็จะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะชาวราศีธนูจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีโอเค เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะได้รับเอฟเฟกต์เกี่ยวกับในเรื่องของดาวโยกย้ายราศีก็จะอึนๆไปประมาณ 3 วันช่วงที่ดาวย้ายนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปกติแล้วนะครับแล้วตัวของชาวราศีธนูเองนะครับตอนนี้ก็ยังคงวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหาชาก็จะโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคนมากมายนะครับนะก็เราเองถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ผู้คนรู้ว่าเราทำอะไรยังไงนะก็จะให้คุณกับดวงชะตาก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเข้าสังคมนะครับมีมิตรอะไรต่างๆ ก็ถือว่า ถูกกับดวงชะตาในช่วงนี้นะครับนะเอาละนะเรามาดูกันต่อดาวพระอาทิตย์ละกันเนาะ คือสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเวลาดาวอาทิตย์เดินดีก็ต้องบอกว่าจะให้คุณกับดวงชะตาแต่น่าเสียดายสักเหลือเกินนะครับนะในช่วงของ สัปดาห์นี้ก็จะดีอยู่ประมาณ 2 วันก่อนต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะในวันที่ 15-16 วันจันทร์วันอังคารเนี่ยนะโอเคยังอยู่ในเรือนของลาภะในราศีตุลนะครับนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะดีแล้วตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะก็คือในวันที่ 17 นะ ก็เข้าภพ <laughs> วินาศนะสุภวินาศก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนกันละกันนะครับนะว่า คือพยายามจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา หรือมีปัญหากับคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่มีบารมีมากกว่าเรา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกหลังจากวันที่ 19เนี่ยนะครับนะ19 20 21 ก็คือจะตรงกับวันศุกร์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงนั้นดาวจะแรงนิดนึงเป็นดาวที่เกิดคาดแล้วไปแสดงผลนะครับสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยจะแสดงผลในภพเรือนที่ไม่ค่อยดีก็คือ 1 ในเรื่องของอริอุปสรรคหนี้สินศัตรูนะแล้วก็ในภพวินาศนะครับก็ต้องถือว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับดาวไปอยู่ในจุดอับนะครับของชาว ราศีธนูพอสมควรยังไงนะครับสติ ต่างๆนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องแย่ๆไปได้นะครับนะแต่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าดาวอย่างอื่นยังดีอยู่นะครับดาวอื่นยังดีอยู่นะครับก็มีแค่ตรงนี้เองนะก็จะเป็นช่วงอับนะครับนิดเดียวนะครับนะเอาละนะครับส่วน นะดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับบุตรบริวารลูกน้องนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูเกี่ยวเรื่องของการเงินหรือรายได้ไม่มีปัญหาเลยยังคงไปได้อยู่นะครับนะเพราะว่าดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆนะไอเดียจินตนาการการริเริ่มเพื่อทำให้เราเกิดความเจริญก้าวหน้านะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีตุลราภะยังถือว่ายังดีอยู่แล้วตอนนี้ต้องบอกว่านะครับดาวพระอังคารนะครับสัปดาห์นี้นะครับให้คุณกับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันพฤหัสบดีนะเข้านวางปลูกเอกนะจะคิดอ่านการอะไรประมาณนี้ก็ยังให้คุณอยู่นะครับนะแต่ถ้าเราอ่าน โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าในวันที่วันจันทร์วันอังคารยังโอเคอยู่นะยังดีอยู่นะแต่หลังจากวันพุธเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวเริ่มย้ายแล้วดาวพระอาทิตย์เริ่มย้ายแล้วนะจะทำยังไงก็ต้องระมัดระวังอยู่ในความรอบคอบเท่านั้นเองนะครับนะธุรกิจอะไรยังไงก็ยังคงต้องเดินอยู่นะผมมองว่ายังไงแล้วก็แล้วแต่ชาวราศีธนูการเงินไม่มีปัญหาลาภผลไม่มีปัญหานะครับนะเอาละอีกส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็ดาวเจ้าเรือนวินาศ นะวินาศลาภะก็คือมีเงินมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน เขาเรียกแบบไม่คาดฝันนะก็อาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภต่างๆก็ได้หรือได้เงินจากการค้าขายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็ได้เขาว่าวินาศเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดาวอังคารท่านเสวยฤกษ์ดีนะครับนะดาวอังคารเสวยฤกษ์ดีแล้วก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะแต่ว่าดาวอังคารเสวยฤกษ์ดีถึงพฤหัสนะหลังจากนั้นก็จะเข้าโหมดเหมือนเดิมนะศุกร์เสาร์อาทิตย์เข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็จะเป็น ในช่วงที่ต้องเวลาเกี่ยวเรื่องของการหาราบผลการลงทุนอะไรยังไงนะครับนะในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ต้องระมัดระวังแล้วนะครับนะเพราะว่าเข้าเพชฌฆาตฤกษ์แต่คำว่าเพชฌฆาตฤกษ์ไม่ได้แปลว่ามันจะเสียหายเสมอไป แปลว่าให้เราเองเนี่ยตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทเท่านั้นเองนะครับยังคงดำเนินได้อยู่แต่แค่อย่าประมาทเท่านั้นเองถ้าเราเห็นอะไรที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยจะ work หรือไม่ค่อยจะดีเนี่ยเราต้องรู้จักนะครับหยุดนะแล้วก็รู้จักถอยนะก็เพื่อเป็นการรักษาทรัพย์สินเงินทองของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะดาวพระพุธ นะครับดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานในราศีกันณตอนนี้นะครับนะในช่วงของวันจันทร์ที่15วันอังคารที่16ยังดีอยู่นะเขาเรียกว่าปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของราภะนะก็จะเป็นช่วงที่เรามีโชคดีเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในลักษณะต่างๆแล้วก็ยังมีการโชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะต่างๆนะครับเวลากรรมะเข้าราภะเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอ่านอะไรก็ยังให้คุณกับดวงชะตาแต่หลังจากนั้นนะครับนะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวย้ายนะเข้าไปนะครับในวันที่17นะก็เท่ากับว่า ดาวเราเข้าภพวินาศ เขาเรียกกรรมวินาศนะครับก็เวลาทำงานอะไรอย่าออกหน้าออกตาอย่าทำเด่นเพราะเด่นแล้วจะเป็นภัยก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูในช่วงของสัปดาห์นี้นะทำดีทำเด่นจะเป็นภัยนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งดาวเจ้าเรือนสุภะเองก็นะในวันที่17ก็ตกวินาศนะดาวเจ้าเรือนการงานก็ตกวินาศนั่นหมายความว่าถ้าเราทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่แบบระมัดระวังตัวอยู่แบบเท่าทันอย่าทำอะไรที่มันชงชางอย่าทำอะไรที่มันล่อแหลมนะมีอะไรก็ใช้วิธีอารมณ์อร่วยประนีประนอมนะครับก็จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นในเรื่องราวต่างๆไปได้นะก็ถือว่าเป็นจุดอับพอสมควรนะครับและอย่างที่ผมบอกดาวที่เกิดคาดก็ อันตรายพอสมควรในช่วงวันที่19 20 21นะก็อยากจะให้เรามาระวังเอาล่ะต่อไปเรามาดูดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่แล้ว ลาภะทับลัคนายังไงก็ยังถือว่าดีนะแล้วก็ได้มหัทธโนแห่งฤกษ์ก็แน่นอนเรายังเป็นคนที่ยังมีโชคมีลาภยังมีความสำเร็จในลักษณะต่างๆอยู่คิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังคงได้อยู่นะครับตอนนี้ดาวพระศุกร์นะครับนะเข้าฤกษ์เศรษฐีใหญ่ก็คือมหัทธโนแห่งฤกษ์นะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวเกี่ยวในเรื่องของความสวยความงามนะครับเวลาเราติดต่อประสานงานอะไรเงี้ยแต่งตัวให้ดูดีแต่งตัวให้ดูเนียบนะทำให้คนรู้สึกคนเขารู้สึกโอ้เราภูมิฐานเราดูดีนะก็จะถือว่าถูกโฉลกนะครับให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเอาล่ะอีกเรือนนึงเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนอริ นะอริทับลัคนาก็จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นคนอิจฉาริษยาได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือมีปัญหามาให้แก้มาให้ยุ่งนี่คือกรณีของคนที่มีดาวพระศุกร์นะครับในปีนี้เป็นการเล็กนี้ก็จะเจอเรื่องยุ่งๆนะแต่ผมดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาในมากมายเพราะด้วยอิทธิพลของฤกษ์ของดาวพระศุกร์เนี่ยนะมหัทธโนแห่งฤกษ์คือเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยแคล้วคลาดในลักษณะต่างๆได้อย่างสบายนะก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์ นะครับดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรนะครับเสวยโจโรแห่งฤกษ์นะก็เป็นฤกษ์ที่จะต้องการเงินการทองจะได้มาเนี่ยเราก็ต้องมีการลักษณะการวางแผนการดำเนินการแผนงานในลักษณะต่างๆก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับนะแล้วแต่โอเคผมเข้าใจว่าตอนนี้ตนุรักเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชาติแล้วเราเข้าหาสังคมอยู่แล้วในเมื่อเราเข้าหาสังคมดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระศุกร์ทับรักนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรเนี่ยผมก็มองว่าชาวราศีธนูเนี่ยไอ้เรื่องของการเงินการทองอันนี้ไม่มีปัญหาแต่อาจจะมีเรื่องของจุกจุกจิกจิกนะเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตลักษณะต่างๆเนี่ยอาจจะมีมาให้ปวดหัวนิดนึง <laughs> นะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะก็อย่างประมาณนี้แล้วในช่วงวันที่19เนี่ยดาวพระจันทร์นะครับนะท่านจะตกภพอรินะฮะช่วงนั้นเราก็อาจจะหัวร้อนนิดนึงหรืออาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะเครียดนิดนึงนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงแค่นั้นเองนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับนะดาวพระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับโอเคสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอาริแล้วเกิดคาดในวันนะครับที่19นะก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมอะไรต่างๆเพราะว่าโอเคนะตัวเราเองอ่ะไม่ได้เกิดไปโดนคาดก็จริงนะครับนะแต่เราไปอยู่ในเรือนนะครับในเรือนราศีกุมและราศีกุมโดนคาดพอดีนะก็อาจจะกระทบกระเทือนเราได้เช่นกันนะจะทำอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังจะเม้มจะพิมพ์หรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องของคนหมู่มากหรือคนเยอะอะไรเงี้ยก็เราก็พยายามนะครับนะควบคุมอารมณ์นะบางทีเนี่ยในช่วงงานเทศกาลเราไปอะไรเงี้ยเจอผู้คนมากมายเบียดเสียดอะไรเงี้ยชนเชิญอะไรกันแล้วก็มีการมองหน้าอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยหัวร้อนได้นะก็ต้องระมัดระวังก็ให้ยึดถือในเรื่องของ <laughs> เขาเรียกว่าให้อภัยนะก็จะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าทำไมผมต้องเน้นอย่างนี้เพราะว่า ในช่วงของวันที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศเนี่ย นะครับ มันอาจจะหัวร้อนเนี่ย <laughs> ก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงเท่านั้นเองนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละส่วนดาวพระเกตก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะดาวพระเกตเองเนี่ยยังอยู่ในเรือนของปัตตนินะเขาเรียกว่าอยู่ในราศีเมถุนแต่ว่าฤกษ์เนี่ย โอเคนะครับนะในช่วงของ วันที่15นะก็คือจันทร์อังคารพุธเนี่ย โอเคยังเข้าเพชฌฆาตฤกษ์แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าฤกษ์ดีแล้วจะเข้าเทวีฤกษ์เลยนะครับก็ตั้งแต่วันพฤหัสไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับดาวพระศุกร์ก็จะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จ ลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคอย่าลืมนะว่าดาวพระศุกร์สำหรับ อย่าลืมนะดาวพระเกตนะสำหรับชาวนะครับราศีธนูเนี่ยจะให้คุณเต็มที่เลยเพราะอะไรนะเพราะดาวพระเกตไปกระตุ้นดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะครับก็อาจจะเสี่ยงโชคเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์ของคู่ครองก็ได้เบอร์โทรศัพท์คู่ครองก็ได้วันเดือนปีเกิดคู่ครองก็ได้หรือบางคนบอกไม่มีคู่ค้าไม่มีคู่สัญญานะก็อาจจะเป็น คนที่คุณรู้สึก โอเคหรือรู้สึก happy หรืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรคุณก็ได้นะครับก็ลองเสี่ยงโชคอย่างนั้นดูก็ได้นะก็อาจจะมีโชคนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจเข้ามาเข้าไปอีกนะ จะร่วมเลี้ยงน้ำชากาแฟนะสนับสนุนช่องของอาจารย์ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก
660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ